สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VNSTAROTT นะคะ หัวข้อ Pick a deck วันนี้นะคะ เป็นดูดวงเกือบส่วนตัว หรือจะส่วนตัวไปเลยก็แล้วแต่ <laughs> เป็นการเลือกเกี่ยวกับ คนที่แอบชอบนะคะ เราแอบชอบใครนึกหน้าเขาเลยค่ะ นะคะ นึกหน้าเขาได้เลยนะ แล้วก็เลือกค่ะ หนึ่ง สอง และสาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าใครเลือกนาน pause วิดีโอไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนุ่ยจะเฉลยนะคะ หนุ่ยก็จะไม่ได้รู้เรื่องราวของคุณอะไรนั่นแหละ ก็หนุ่ยจะมาพูดว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ยคุณมีสิทธิ์จะสมหวังไหม เขามองบ้างไหมอะไรทำนองนั้นนะคะ โอเค น่าจะเลือกได้แล้วล่ะ หนุ่ยจะเริ่มเปิดเลยนะคะ หนุ่ยจะเริ่มที่ไพ่ของคนเลือกกองที่หนึ่งก่อนนะจ๊ะ หนุ่ยขอดูไพ่หน่อยค่ะว่าสำหรับเรื่องราวของคนที่ แอบชอบของคนกองที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงคะ ขอเปิดไพ่แป๊บนะ คุณน่าจะชอบคนนี้มานานแล้วแหละ คุณน่าจะรู้สึกปลื้มเขาชอบเขามาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาอยู่ไกลเกินเอื้อมซะเหลือเกิน คุณอึดอัดนะ คุณอยากจะบอกเขา คุณอยากจะเข้าหาเขา แต่คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ คุณก็ได้แต่เก็บความในใจเอาไว้ เขาอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะนะคะ คือเป็นคนรอบๆตัวใกล้ตัวเรา เราแอบชอบเขาอะมันเหมือนกับว่าหนุ่ยไม่ได้เห็นการพูดคุยนะเหมือนคุณยังไม่ได้เริ่มที่จะสร้างความสัมพันธ์ด้วยซ้ำมันเป็นคุยนะ แต่มันคุยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าหาเขายังไง ดูซิ เราจะสมหวังไหมกับคนที่แอบชอบ อืม คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เข้าไปในชีวิตของเขามากขึ้น เช่นมีงานได้ทำร่วมกัน ได้เรียนคลาสเดียวกันบ่อยๆ หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเข้าไปทำความรู้จักเขานะ หนุ่ยรู้สึกว่ามันมีโอกาสค่ะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ ไปถึงขั้นเป็นคนคุยกัน หรือไม่ก็แอลเอิญจีบกันอะไรประมาณนั้นนะคะ มันไม่ได้ห่างออกไป เพียงแค่คุณกล้านะ ที่จะเข้าไปใกล้ๆเขานะคะ โอเค มา ต่อไปสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ หนุ่ยจะไปเร็วมาก หนุ่ยจะไม่พูดเยอะนะคะ <laughs> เพราะว่าสตอรี่ของการแอบรักหรือแอบชอบเนี่ย มันก็นะคะ มันก็จะมี คำตอบอยู่ไม่กี่คำตอบ คราวนี้ดูคนกองที่สองค่ะ เรื่องราวของคนที่แอบชอบในกองที่สองยังไงคะ เขาเป็นคนเก่งที่คุณชอบมากๆ คุณชอบเขามากเลย แต่ว่า มันเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้ตอบรับหรือตอบกลับความรู้สึกของคุณอะไรเลยสักเท่าไหร่นะคะ มันดูเหมือนกับว่า คุณชอบเขาข้างเดียวเลยอะคือเขาไม่มองไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยนะคะ และเขาก็ เหมือนกับมีคนในใจอยู่แล้ว ดีไม่ดีคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยอาจจะไปชอบคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วด้วยนะนะคะ อาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือไม่ก็มี มีคนในใจอ่ะมีคนคุยคุยกับเขาของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะมามองเรา และสิ่งที่หนูเห็นนะหนูไม่ได้เห็นการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะของคนกองที่สองมันเป็นเหมือนแบบยิ่งถ้าเราเข้าหามันยิ่งห่างยิ่งหายอะค่ะ ยิ่งทำให้เรารู้สึกเฟลไปอีก เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเรา มีไพ่ The Hermit ด้วยอะคือเงียบกริบเลยอะค่ะ ดูเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อมอง คือไม่ได้เกลียดนะ ไม่ได้เกลียด แต่ว่าไม่ได้ชอบเป็นพิเศษประมาณนั้นนะคะ หนูยังไม่ได้เห็นโอกาสของการที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้นะ โอเค เรียบร้อยค่ะ กองที่สอง มา เดี๋ยวเราจะไปดูกองที่สามกันนะคะ คนกองที่สามนะ คนกองที่สาม อืม คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนกองที่สาม มาค่ะ ดูค่ะ คนที่แอบชอบของคนกองที่สาม เรื่องราวเป็นยังไงคะ คนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นเพื่อนเก่า สมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหรือไม่ก็เป็นพวกแบบคนที่ทำงานเดียวกันนั่นแหละนะคะ ซึ่งคุณแอบชอบเขามานมนานละ คุณรู้สึกว่า คุณเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตเขาอะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน <laughs> เออ เออ คือคนกองที่สามคิดบวกดีเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับไม่จำเป็นต้องมามองเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรักเราก็ได้ แต่ขอแค่ว่าให้เราได้มองคุณได้ใช้เวลาร่วมกันทำงานด้วยกันอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ซึ่งสิ่งที่หนุ่ยเห็นนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ย หนุ่ยยังคงเห็นคุณนะคะ สังสรรค์ enjoy กับเขานะ มีกิจกรรมร่วมกันอะเรื่อยๆเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าจะมาเป็นคนคุยหรือคนคบหาดูใจนะ เพราะว่าหนุ่ยเห็นเนี่ย ถ้าเราเป็นเพื่อนกันที่เรียนคลาสเดียวกัน หรือว่าเราทำงานด้วยกัน ก็คือเราจะได้มาร่วมทำงานด้วยกันน่ะ นึกออกใช่ปะ มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นร่วมกัน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณสองคนพัฒนาไปถึงขั้นที่คบหาดูใจนะคะ เนี่ยหนูเห็นไพ่ The Fool เป็นไพ่เลขศูนย์ มันคือ zero นะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแบบนั้น แต่เป็นออกแนวแบบสนิทกัน เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ย เพื่อนที่ทำงานมากกว่า นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย Pick a deck ทั้ง สาม กองนะคะสำหรับ story ของคนที่แอบชอบ ดูว่าเขาคิดยังไงบ้าง มีโอกาสจะสมหวังไหมนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วครบ สาม กองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าอันนี้หนุ่ยลง YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ หนุ่ยน่าจะลงทั้ง สอง ช่องทางค่ะ มี ไอ จี ที วี แล้วก็มี YouTube ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าแอดไลน์ เออ ถ้าดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มานะจ๊ะ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย ดูใน ไอ จี ได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้โชคดีจ้ะ